สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะพามาดูกับปืน เอ็ม สี่ นะครับผม โอเคนะฮะ เป็น skin เอ็ม สี่ Dark Knight ที่ผมเคยรีวิวเอาไว้เมื่อนานแล้วนะ เป็นของ เอ็ม สี่
战斗开始。
Transformer นะฮะ ก็ได้มาเป็นระยะเวลา สาม วันนะครับผม แต่ว่าแบบถาวรผมก็มีนะในตัว คิว คิว นะครับ วันนี้ก็เอามาลองเล่นๆดูครับ โอเค เปิดฉากมาก็ยังไม่มีอะไร ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ผู้เล่นก็ ห้าต่อห้า ปาไปเล่นๆตรงนี้แล้วกัน ปุ๊บ มันจะไปเด้งตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ โอเค ครับผม วันนี้ก็ใช้ skin เอ็ม สี่ ทาน เอ็ม สี่ อ่า เป็น skin Dark Knight นั่นเอง แล้วก็ใส่แสงสีแดงเข้ามา โอ้ เอาปลา ปลาควันปลาแฟดวิ่งหน้าเลยตอนนี้ แต่ว่าไม่ใช่ของศัตรูนะ เป็นของทีม แล้วก็ผ่านมาแล้ว เป็นระยะเวลา หนึ่งนาทียังไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมายเลขสามโดนไปแล้ว ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าพอไหว แต่ต้องตามไป support ก่อนนะฮะ จุด A โดนไปหนึ่งแล้วควันใครเนี่ยไม่ทันได้สังเกต โอ้โห โดนไปอีกหนึ่งด้วยปืนลูกซอง คู่ headshot เข้าไป โอ้โห แถวนี้หรือเปล่า โผล่มา เอ้ย มาจริงๆด้วยครับ เจ็บขนาดนี้เก็บไปหนึ่ง แล้วตอนนี้เป็นยังไง โอ้โห สถานการณ์ครับ สี่ต่อหนึ่งฮะ แล้วเราเก็บไปคนเดียว เท่ากับว่าเพื่อนเราตายหมดเลย แล้ววางระเบิดได้ยินจุดๆนี้เขาก็ได้ยินเราเหมือนกันวัดกันขนาดนี้ยิงทะลุแผ่นไม้เข้าไป เก็บไปแล้วสองคน กับเวลาอีกยี่สิบกว่าวิ โอเค
B 区
ค่อยๆใจเย็นๆฮะ
有炸弹，
ได้ยินเสียงกูกูกะกักอยู่ด้านบน เอาระเบิดไปกินก่อนครับผม
手雷来了。
จุดๆนี้ยิงเช็คยิงกราดไปก่อนแล้วได้ไปหนึ่งมีจริงๆด้วย ด้านบนมีครับ โอ้โห ยิงบาดเสียว เหลือสองต่อหนึ่งแล้ว เวลามันบีบมาขนาดนี้เก็บสี่ไป อีกหนึ่งตัวสุดท้ายยิงไป โอ้โห โดนสวนกลับขึ้นมา เก็บไปสี่ เก็บไปสี่คิวนะ ในวินที่หนึ่งก็โดนนำไป โอเค ไม่เป็นไร มาเริ่มกันใหม่เนาะ โอเคครับผม
Go go go！
มาวินที่สองเลย แล้วก็มีเพื่อนไปแล้ว หมายเลขห้าวิ่งไป
顶住！想让我认输，
วิ่งตามไปซับเขาก่อนนะ
没门！
ลงมาที่เดิม จุดจุดเดิม โอเคนะครับ อันนี้ผมก็เล่นกับ เพื่อนในกลุ่มคนไทยนะ นะครับ พอดีชวนเข้ามา ครับผม วันนี้มาแค่สองอ้าวแล้วลูกซองก็โดนอีกถึง แลกกันไปครับอ้าวหายเพื่อนเก็บ รัวๆจุดจุดเนี้ยจุดที่ผมดักเมื่อกี้นะแนะนำว่าให้ฟังเสียงดีๆมันจะมีเสียงกระโดดขึ้นมาอยู่ โอ้ยมีอยู่นะน่ะมีอยู่ต้องขอหลบก่อนนะฮะ นี่นะจุดเนี้ย จุดเมื่อกี้ต้องคอยฟังดีนะจะมีเสียงกระโดดขึ้นมาเราก็ใส่ไปเต็มที่เลยหรือว่าถ้าเป็นเล่นแรงธนูก็อัดไปเลยนะผม แต่ต้องระวังมาสองทางซ้ายขวาแล้วสองต่อสองอย่างนี้จะดีหรือเปล่าขอวิ่งกันไปก่อน วิ่ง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 อยู่ได้ยินเสียงนะครับผม ได้ยินเสียงอย่างนี้แล้วเพื่อนไม่เห็นโอ้โหเพื่อนโดนหลังจริงๆด้วย ได้ยินเสียงอยู่นะ มา มาอยู่แถวเนี้ย ข้างบนวะวะข้างบนแน่เลย โอ้ขึ้นไปอุ้ยข้างบนจริงด้วยตกกระจายตกกระจายจึ้งจึ้งจึ้งยิงขึ้นมาแต่ก็วัดกันได้เลือดเหลือสี่สิบหก นะครับนู่นก็มีอยู่ข้างหน้าเฮ้ยโดนโอ้โห ตัวนี้ ไหมตัวที่เรายิงเมื่อกี้ใช่ไหมทาง เอ ยาวนู่นน่ะ โอ้วิ่งอ้อมมานะฮะโผล่มา
认输，想让我认输
เรียบร้อยครับผม
没门！
สองต่อศูนย์เกม สองต่อศูนย์วินนะ เก็บไปแล้วหกคิวแล้วเพื่อนก็โดนยิงอีกโอ้โห snipe แลกกันไปครับผม double เข้าไปฝั่งตรงข้ามสถานการณ์ตอนนี้ผู้เล่นเหลือสามต่อสี่ เป็นรองอยู่นะครับผม เป็นรองอยู่แต่เราไม่หวั่นนะ คอยดักจุดนี้เหมือนเดิมแล้วเพื่อนก็เก็บคืนกลับไปเป็นผู้เล่นสามต่อสามยังพอไหวอยู่หรือเปล่าแล้วดักจุด B อยู่สองขนาดนี้จุด B อยู่สองได้ยินเสียงวิ่งไปแล้วเมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมุนหมุนหน้าจอหมุนได้ยินเสียงวิ่งไปอย่างนี้โผล่มาจ้าเอกับเพื่อนแล้วก็ยิงไปเพื่อนได้ assist วิ่งกลับมาเช็คจุดจุดนี้ไม่มีนะฮะ ไม่มีแล้วก็วิ่งเอ้ยวิ่งกลับไปทาง A ก่อนแล้วหมายเลขสี่หมายเลขสี่ โดนกลับไปด้วยปืนคอปสามห้าเจ็ด นะครับ โอ้โหสองต่อสอง รีบวิ่งกลับมาจุด B เลย <laughs> วิ่งกลับมาจุด B ก่อน อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า ขอดักก่อนครับ นะ แล้ว รู้สึกว่าจะเหลือ snipe หรือเปล่านะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เราก็ขอดักก่อนนะฮะ นี่นะครับผม วันนี้ใช้กิอ่าใช้ skin ประจันสีเลือดนะฮะ ประจันสีเลือด แปลไทย โอเค skin โอ้โหวางเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
A 区有炸弹。
เมื่อกี้อยู่ A แล้วก็ไม่อยากจะวางแล้ว เพื่อนโดนยิงเก็บกลับไป โอ้โห มา มา ลุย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  อยู่ไหนวะเนี่ย ขอย่องไปก่อนครับผม เวลา ยี่สิบ กว่าวิยังทันอยู่ เวลา ยี่สิบ กว่าวิยังทันอยู่ นี่ไงมองไม่เห็นแล้ว อย่างนี้ก็ยิงไป แล้วอีกหนึ่งตัวยิงยิงยิงไป โอ้โห ยิงอัด โอ้โห
我肯定赢回来。
โอ้โห คอปมันแรงจริงๆ ยิงเกือบตายอะ เก้าสิบหกกับพระเจ้า อือหือ ให้ได้สักหนึ่งวินเถอะ
出发吧。
เรียบร้อยครับผม สามต่อศูนย์ สถานการณ์ตอนนี้เริ่มแย่แล้ว แย่แล้ว <laughs> โอ้โห ไม่เป็นไร เราบ่หวั่นนะ เราไม่หวั่นนะครับผมแต่ขอให้เพื่อนมั่นใจปืนในฝีมือ
顶住！想让我认输，没门！
เอ้ย มั่นใจฝีมือในปืนนะครับ นี่ โอ้โห เก็บไปอย่างละหนึ่งคนเองเพื่อน โอเค เก็บหนึ่งตายสามกันทุกตัว ยังพอไหว ถ้ายังไม่ขึ้นแท่นสี่นี่ยังพอไหวนะฮะ ดูซิว่าเพื่อนจะแก้เกมยังไงดี ถ้าขึ้นเป็นสี่นี่ก็ ตื่นเต้นนะ ผมว่าลนทุกคนเลย ต้องตั้งสมาธิดีๆเลยนะฮะ ต้องมั่นใจปืนในมือที่ถือนะครับ โอเคแล้วเพื่อนเริ่ม ดัก เริ่มไม่บุกเท่าไหร่ ดักช้าๆครับผม แล้วนั่นไงหายไปสองอย่างรวดเร็ว บี โดนครับ พอเพื่อนรู้ว่า บี โดนก็วิ่งกลับคืนไป นี่ฮะ เป็นงานกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย มีว่ะ มี โอ้โห หายไปหมด เรียบร้อยครับ แล้ววางอย่างนี้
命中眉心，
headshot เข้าไป headshot เข้าไปแล้วก็ขว้างระเบิดไปอย่างนี้
手雷来了
มาอีกหนึ่งตัวก็ยิงสิครับได้ยินอย่างนี้เหลืออีก
！B 区有炸弹，双杀。
นี่ครับผม โอเค ยิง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 เล่นไปเลยครับผม เวลาอยู่ยี่สิบกว่าวิยังพอทันอยู่ พอทันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่หมดเหรอเนี่ย ลืมดูยังไม่หมด ยังไม่หมด เฮ้ย โอ้โห ยังไม่หมด คอปเก็บไปสี่ อุ้ย เมื่อกี้คิดว่าหมดแล้ว ถ้าพูดจริง ไม่งั้นไม่ยิงปืนพกเล่นหรอก โอ้โห
炸弹已搞定。
ไม่ทันได้ดูนะฮะ แต่ก็เกือบ เกือบอยู่ นะฮะ รู้งี้ ไม่ ไม่ ถ้าแก้ไปตั้งแต่แรกก็ทันเหมือนกัน ไม่ ไม่รู้จริงๆเลยนะเนี่ย โอ้โห เก็บไปครับ โอเค หนึ่งต่อสามวินนะ สกอร์รวมเป็นสี่ เก็บไปแล้ว สิบสอง คิว สู้หน่อยเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาแก้เกมในฝั่งของเป็นฝั่งบุกบ้างนะครับ เป็นฝั่งไปวางบ้าง แล้วขอดักจุดจุดนี้ จะโผล่หรือเปล่า ได้ยินเสียงอยู่ด้าน ด้านขวานะ ด้านขวาต้องมี นะครับผม นี่ <laughs> เก็บไปสิบสามแล้วเพื่อนเก็บไปหนึ่ง ค่าหนึ่งตายสี่ทุกตัวแล้วโดนสไนป์สอยไปอีกหนึ่งตัว มาแน่วะ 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 มาต้องเตรียมสัตว์กระสุนไปเลยเนี่ย มาแน่วะ แล้วรู้ด้วยรออยู่จุดนี้ แต่เราก็ยิงท่าทีไปก่อน แล้วได้ยินเสียงมาตำแหน่งนี้ มุมตัวองศาต้องเป็นตรงนี้แน่เลย แล้วกราดยิง โอ้โห ไม่โดน ซิกแซก ซิกแซก แต่เราก็เก็บไปได้ ขอมาเช็คจุดหลังก่อนครับผม ผู้เล่นสามต่อ สามต่อหนึ่งแล้วตอนนี้ โอเค สามต่อหนึ่งแล้ววิ่งเข้าอย่างรวดเร็วระเบิดอยู่จุด A โอ้ย กระโดดติดติดขัดขัด ระเบิดอยู่จุด A แล้วก็เข้าไป A สองคนแล้วเราก็วางใจได้แล้วฮะ ตอนนี้เรายังไม่วางด้วย ขอดักตำแหน่งจุด B ก่อน แล้ววางไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ผู้เล่นสามต่อหนึ่งยังได้เปรียบโคตรๆ แล้วขอดักฟังเสียงอยู่จุดนี้ถ้ามาก็สอยให้ล่วงเลย เพราะว่าจุด จุดวางบอมไม่ไม่ห่วงแล้ว เพื่อนอยู่สองคนแล้วเพื่อนเลือดแดงต้องวิ่งกลับไปซับเพื่อนแล้วเพื่อนเก็บด้วย snipe ป่ะรู้สึกจะเป็น snipe นะฮะ โอเค ขึ้นมาเป็นสองต่อสามครับผมให้พออุ่นใจนะ อ่า ทิ้ง Desert ทองไป จะไปดักจุดเดิมดีไหมเนี่ย ขอดูก่อนละกันนะฮะ เอ่ยเอ่ยเอ่ย ขอดูก่อนละกัน เอาควันไป เขาบอกว่าเอาควันไปทำไมล่ะ เอาควันเพื่อนอกจากควันเนี่ยเป็นสิ่งในการพรางตัวแล้วช่วยเบรกเกมได้ด้วยนะครับผม นะทำให้ศัตรูหรือว่าข้าศึกเนี่ยคิดว่าเราจะแบบจะดันแล้วหรือเปล่าวะ มันก็เขาก็จะไม่คอย เขาก็จะไม่ดันกลับมานะครับผม โอเค ผู้เล่นห้าต่อห้าอยู่ตอนนี้ แล้วยิงกาดไปเผื่อทำ damage ได้บ้าง ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ยังคงเป็นเกมช้ากันแล้วเพื่อนเก็บไปหนึ่งไปสองด้วย snipe ทั้งคู่ เพื่อนตามมา support ผมก็เลยต้องวิ่งอ้อมกลับไปทางโน้นแล้วกัน เพราะว่ามีคนคุมแล้ว นี่ฮะ บาเลสคุมกลางแล้ว ตำแหน่ง A โอ้โห อ่า ดับเบิลยู ซี ตัวนั้น ดับเบิลยู แซด ฝั่งโน้นนะ คมเหมือนกันนะ เป็นบาเลสมังกรนะครับ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ขอขว้างระเบิดไปก่อน เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันใช้ snipe คู่กับคอปแล้วอยู่จริงๆด้วยโผล่จุดนี้เอาปืนคอปมาควักยิงเราอีกแล้วแต่ว่าเราก็หลบทัน
让他们尝尝我们的厉害。
ยิงไม่โดนเราเลยเหรอเมื่อกี้
A 点集合哟！
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเลือดกับเกาะยังหนึ่งร้อยอยู่เลย แล้วผู้เล่นเหลือหนึ่งต่อสี่อย่างนี้โคตรได้เปรียบนะฮะ อย่างไงก็น่าจะจบเกม สำหรับสามต่อสามแน่นอนแล้วนั่นไงครับผม
任务搞定了。
เรียบร้อยครับขึ้นตามมาจากสามต่อหนึ่ง จากสามศูนย์ สามหนึ่งมาเป็นสามสอง สามสามนะครับผมตอนนี้เสมอแล้วนะ
快把炸弹抢回来！
โอเค
让他们见识一下我们的厉害。
วินรวมหกครับผมเก็บไปสิบห้าตัวแล้ว ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน ไปแล้วครับผม วิ่งมา แต่ละเขาเรียกอะไรแต่ละที่นี่จะรู้สึกว่าจะ บุกไม่เหมือนกันแล้ว snipe โดนไปหนึ่งว่ะ จุดกลางตัวนี้แม่นจริงๆนะครับ ดับเบิลยู ซี เนี่ยเอาควันไปปิดก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะไปเอาระเบิดคืนแล้ว เอ็ม สี่ โดนจุดไหน จุดนี้นั่นเอง จุดนี้นั่นไงแล้วยิงสาดเข้าไปตัวนินจาเหรอ แล้ว headshot กลับคืนมาด้วย เอ เค นะฮะ เรียบร้อยเลยครับผม สถานการณ์แย่แล้วฮะ แล้วเหลือหนึ่งต่อห้าครับ อย่างนี้จะไปไหวอะไรนะฮะ ถ้าได้ให้หมื่น โอ้โห ยังพูดไม่ทันขาดคำ สี่ต่อสาม งานเข้าแล้วผมต้องตั้งสติสมาธิดีๆแล้วฮะตอนนี้
让他们见识一下把炸弹抢回来。
สี่ต่อสามแล้วครับแล้วเมื่อกี้ตายฟรีๆโดยไม่ได้เก็บอะไรเลย ครับ โอเค งั้นผมขอเข้ามาจุดตำแหน่ง A อย่างรวดเร็วแล้วกันฮะ เพื่อนต้องคอยเช็คดีๆ ต้องคอยเก็บ snipe ตัว ดับเบิลยู ซี นั้นตัวแรกให้ได้นะ คมเหลือเกิน snipe ฝั่งนั้น แล้ว เอ็ม สี่ ของเพื่อนเก็บไปหนึ่งนะครับ โดนกลับคืนมา โอ้โห แล้วระเบิดตกจุดนี้ ระเบิดตกจุดนี้คอยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงมาวิ่งกลับมาด้วยเป็น โอ้โห เก็บไปอีกหนึ่ง ยิงอัดไป ดูซิว่าจะมีตัวตาม ไม่มีตัวตามแบบนี้ก็ เริ่มจะสวยแล้วครับผม แล้วเพื่อนเก็บไปอีกหนึ่งแลกกันไป ตัว snipe มันยังไม่ตาย
B 点集合哟！
สามต่อสองครับ สามต่อสองแบบนี้ วิ่งไปก่อนละกันฮะ วิ่งไปเอ้ยได้ยินเสียง snipe อยู่นี่จริงๆด้วย จะโผล่มายิง จะโผล่มายิงด้วยปืนคอป แต่ก็โผล่กลับไป แล้วจังหวะนี้ปืนกลขอหนีก่อน ถ้าไม่มีระเบิดนี่ก็คงวิ่งไปโอ้ย แบตจะหมด ถ้าไม่มีระเบิดนี่ก็คงจะไปวัดอยู่เหมือนกันนะ ไหนจะไปยิงบวกอยู่ แต่ขอมาวางก่อนครับผม โอเค ตำแหน่งนี้แหละพิกัดปลอดภัย
暑期炸弹放好了。
แล้วมีเพื่อนคุมเกมคุมหลังอยู่ หมายเลข ห้า ครับ หมายเลขสี่จะตามตื้อขึ้นมาแล้วยิงครับไปหมายเลขห้ายิง snipe เราได้ assist ครับผม ขอดักจุดนี้จุดนี้นะครับ แนะนำเหมือนกัน เป็นจุดที่แนะนำให้ดักเวลาที่วางนะครับ เขาไม่คิดว่าเราจะอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้ามาได้ยินเสียงก็โผล่ตัดสินใจไปยิงเลยครับ ผมเก็บไปสี่ ไม่ใช่ไม่ใช่สี่ตัว อ่าสี่สี่แล้วเว้ย อีกแค่หนึ่ง win win ตัดสินนะ จะทำได้หรือเปล่า ตอนนี้เก็บไปแล้วสิบเจ็ด kill นะ
厉害！
จะทำได้ไหม ต้องใจเย็นๆฮะ ไม่ว่าจะเป็น
Smoking grenade!
ใครจะขึ้นนำก่อน win นี้ตัดสินแน่นอน ไม่ชนะก็แพ้ฮะท่านผู้ชม
Flash bomb!
โอเค ขอเช็ค ไม่มีนะฮะ แล้วเขาบุกหรือเปล่า เขาก็ไม่กล้าที่จะบุกหรือเปล่านะ ไม่บุกจริงๆด้วยแล้วเพื่อนก็ดักตำแหน่ง โอ้โห snipe หรือเปล่า เกือบเหมือนกัน รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครนินจานะครับผม แต่ยิงต่อต่อไปไม่ขอเสี่ยงแล้วกัน ถ้าวัดกับ snipe นี่ไม่คุ้มขึ้นมานะครับ เอาควันปาเข้าไป โอเค นะครับ ตอนนี้รู้สึกจะเป็นเกมช้านะครับ เล่นคุ้มเวลากันจริงๆ แล้วปกกระโดดมาขนาดนี้เพื่อนยิงกลับไปนะครับผม โอเค กระโดดเข้ามาฮะ แล้วโดนปืนคอปตัวเดิมยิง snipe ตัวนี้ก็ปาระเบิด เฮ้ย จะจะตายแล้ว ไม่ตายนะฮะ เจ็บหนัก เจ็บหนักแล้วปาอะไรปาแฟดเข้ามาวิ่งเต็มหน้าเก็บไปหนึ่ง ตอนนี้โคตรได้เปรียบสถานการณ์โคตรได้เปรียบ ได้เปรียบยังไง ได้เปรียบผู้เล่นนะฮะ สี่ต่อสาม แล้วเห็นจังหวะจุดจุดนี้อยู่นี่เหรอ แล้วก็ยิงเข้าไปแลกกับเพื่อน โอ้โห สองต่อสามครับ แล้วเพื่อนขึ้นตามขึ้นมาวาง ได้เปรียบอยู่นะ ได้เปรียบ ได้เปรียบหรือเปล่า โอ้โห โผล่มา ได้ยินเสียงจุดนี้ก็ยิงไป สองต่อหนึ่งนะครับ ยังพอไหวอยู่ ระเบิดตกจุดจุดนี้ วิ่งไปเอาก่อนครับผม โอเค เก็บไปแล้ว ยี่สิบ ตัว ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง เรียบร้อยครับผม เก็บไป สี่ คิว ในวินสุดท้ายนั่นเอง พลิกกลับมาเป็นชนะเฉยนะครับผม เป็นไงบ้าง โอ้โห สนุกจริงๆนะครับผม ฝากติดตามผมเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ